สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะเรียนเรื่องความหมาย ความสำคัญ และประวัติการวาดเขียน Meaning Importance and History of Drawing การวาดเขียนเป็นกิจกรรมอันหนึ่งของมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาช้านาน หากย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ มนุษย์สมัยเริ่มแรกจะวาดภาพเหตุการณ์ต่างๆ ไว้บนผนังถ้ำด้วยถ่านไม้และเนื้อดิน ต่อมามนุษย์ได้พัฒนาวัสดุอุปกรณ์ การวาดเขียนให้สามารถใช้ได้ง่าย สะดวกขึ้น เช่น ดินสอ กระดาษ หมึก พู่กัน เป็นต้น ในบทนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ความหมายของการวาดเขียนแบบเข้าใจง่ายๆ เข้าใจได้ คือการขีดเขียนรูปภาพต่างๆ บนกระดาษ แผ่นไม้ หรือวัสดุต่างๆ เป็นการสร้างสรรค์งานศิลปะที่มีคุณค่าด้วยตัวของมันเอง โดยสามารถสร้างขึ้นด้วยกลวิธีต่างๆ ต่อไปความสำคัญของการวาดเขียนและประวัติการวาดเขียนโดยสังเขป ในบทนี้เราจะเรียนกันทั้งหมดนี้เลยค่ะ